สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลยุคนี้ ยุครัฐบาลของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ 2.0 ซึ่งยอมรับเพศที่มีเพียงแค่2เพศเท่านั้น คือหญิงและชาย จะมีความกระทบกับสิ่งใดบ้าง กระทรวงใดบ้าง ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ
รัฐบาลยุคของประธานาธิบดีทรัมป์ทราบเพียงว่าโลกนี้มีสองเพศเท่านั้นคือหญิงและชาย เพศอื่นไม่รับทราบ ไม่รับรอง ไม่รับรู้ ไม่มีตัวตนอยู่ในเอกสารใดๆทั้งสิ้น เรื่องนี้นะคะเป็นประเด็นจากคำสั่งผู้บริหารของประธานาธิบดีทรัมป์ปกป้องผู้หญิงจากแนวคิดสุดโต่งทางเพศ และคืนความจริงทางชีววิทยาให้กับรัฐบาลกลาง Defending Women from Gender Ideology Extremism and Restoring Biological Truth to the Federal Government คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ระบุชัดว่ารัฐบาลกลางจะยอมรับเพียงแค่2เพศเท่านั้นคือหญิงและชาย หลังจากประกาศแล้วก็มีนโยบายต่างๆตามมาทันทีค่ะสิ่งแรกที่กระทบนะคะ กระทรวงการต่างประเทศต้องจัดระบบเอกสารใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กระทรวงการต่างประเทศของประเทศสหรัฐอเมริกา ประกาศยกเลิกการใช้เครื่องหมาย X ในการออกพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางของประเทศสหรัฐอเมริกา และเอกสารรายงานการเกิดในต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า CRBA นะคะ การระบุเพศนั้นจะมีเพียงแค่ 2 เพศคือ M หรือ F เท่านั้น และจะต้องเป็นการระบุที่ตรงกับเพศที่คุณเกิดมา คำสั่งนี้เป็นการเปลี่ยนนโยบายที่เพิ่งประกาศใช้ในเดือนเมษายนปี 2022 ของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ซึ่งในประกาศของปี 2022 นั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศประกาศให้มีช่องที่ผู้สมัครสามารถติ๊ก X ได้นะคะ ปรากฏว่าคำสั่งนี้ก็คือยกเลิกตรงนั้นไปว่าต่อไปนี้ติ๊ก X ไม่ได้แล้วมีเพียงแค่ 2 เพศเท่านั้น คำสั่งนี้มีผลกระทบกับผู้ที่เป็นบุคคลข้ามเพศ หรือเพศ LGBTQIA+ โดยตรงค่ะ เพราะตอนนี้สำหรับผู้ที่จะยื่นทำหนังสือเดินทางจะเลือกระบุเพศว่าเป็น X ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ผู้สมัครอาจจะได้รับจดหมายหรืออีเมลจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือได้รับการแจ้งจากกระทรวงการต่างประเทศว่าจะใช้เอกสารและบันทึกเกี่ยวกับทางเพศโดยกำหนดเพศของผู้สมัครจากหนังสือเดินทางเล่มเก่า เพื่อออกหนังสือเดินทางเล่มใหม่ให้สำหรับผู้ที่มีหนังสือเดินทางเพศที่ระบุว่าเป็น X ตามหน้าจอตอนนี้นะคะ คุณจะยังคงใช้ได้ ไม่ว่าจะบินข้างในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือข้างนอกประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตาม แต่ใช้ได้จนกว่าหนังสือเล่มนี้หมดอายุ หรือคุณหายและคุณสมัครใหม่ ในเรื่องการยกเลิกการใช้สัญลักษณ์ X นี้นะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์มีนักแสดงและนางแบบข้ามเพศคนหนึ่งชาวอเมริกันนะคะ เธอชื่อว่า Hunter Schafer คือตอนที่เธอเกิดมาเธอไม่ใช่ผู้หญิง แต่ตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงแล้ว เธอเล่นซีรีส์นะคะเรื่อง Euphoria ใครได้ดูบ้าง Hunter นั้นออกมาโพสต์วิดีโอยาวเลยนะคะ 8 นาที โดยที่เธอโพสต์ที่หน้า TikTok เล่าให้ฟังว่าเธอยื่นทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ เพราะว่าเธอทำหนังสือเดินทางเล่มเก่าหายไป แล้วพอเธอยื่นทำสมัครเล่มใหม่ ปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศออกหนังสือเดินทางของเธอ และระบุว่าเธอเป็นผู้ชายก็คือ M นะคะไม่ใช่ X ทั้งที่หนังสือเดินทางเล่มเก่าของเธอนั้นเป็นตัว X เพราะว่าเธอไม่ระบุเพศ และเธอยังบอกด้วยนะคะว่า แม้ว่าตอนที่เธอกรอกใบสมัครของหนังสือเดินทางเล่มใหม่ เธอใส่ไปในใบสมัครนะ เพราะว่าณตอนที่กรอกเนี่ยมันไม่มีตัว X ให้เลือกแล้วใช่ไหมคะ เธอก็ติ๊กไว้ว่าเธอเป็นผู้หญิงคือ F แต่ว่าหนังสือเดินทางเล่มใหม่ก็ระบุว่าเธอเป็นผู้ชาย ซึ่งในตอนท้ายวิดีโอ TikTok ของเธอนะคะ เธอบอกด้วยว่าเธอจะไม่มีวันที่จะหยุดเป็นคนข้ามเพศ และการระบุสัญลักษณ์ทางเพศในหนังสือเดินทางของเธอนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงข้อนี้ได้ว่าเธอเป็นคนข้ามเพศ เมื่อกี้นี้เรื่องของการขอพาสปอร์ต เรื่องของการขอวีซ่าก็โดนด้วย แต่เฉพาะเจาะจงลงไปเพียงแค่เรื่องของนักกีฬาค่ะ มีการออกคำสั่งห้ามคนข้ามเพศที่เป็นชายแข่งกีฬาที่เป็นกีฬาของเพศหญิง โดยในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์เซ็นคำสั่งผู้บริหารอีกแล้วเช่นกันค่ะ Keeping men out of women's sports ป้องกันไม่ให้บุคคลข้ามเพศชายเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในกีฬาของผู้หญิง ต่อมาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ นายมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา จึงประกาศให้สถานกงสุลสหรัฐอเมริกาทั่วโลกปฏิบัติตามคำสั่งผู้บริหารของประธานาธิบดีทรัมป์โดยออกกฎใหม่ระบุว่าผู้สมัครวีซ่าสหรัฐเพื่อขอเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา จะต้องระบุเพศตามเกิด คือเกิดเป็นหญิงก็ระบุว่าหญิง เกิดเป็นชายก็ระบุเป็นชายเท่านั้น และให้อำนาจเจ้าหน้าที่กงสุลสามารถใช้ดุลยพินิจสามารถปฏิเสธวีซ่าได้ ถ้าสงสัยเรื่องอัตลักษณ์ของผู้สมัครที่เป็นบุคคลข้ามเพศ ซึ่งในกรณีนี้รวมถึงผู้สมัครที่เป็นนักกีฬาด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram TikTok และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทาง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ